มที่เราชอบเล่นนั่นก็คือเกมตีป้อม ROV ของจีน เรารู้สึกว่าการเล่นแต่ละครั้งของเรามันให้ wisdom บางอย่างกับเราอะตอนแรกมาที่เปิดเกมเนี้ย มันจะมีตัวละครที่เราสามารถเลือกได้ใช่ไหม เราก็จะเลือกในตัวที่เราอยากเล่น แล้วเราก็มีความคิดว่า คนอื่นก็เลือกในแบบที่เขาอยากเล่นเหมือนกัน เราก็จะเลือกในตัวละครที่เราชอบเล่นนั่นก็คือ mage ก็ได้เป็นตัว support ก็ได้ แบบว่าเติมเลือดได้อะถามว่าเราจะเล่นในตำแหน่งตรงไหนตรงกลาง จะเล่นเลนกลางหรือเลนข้างล่าง เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะเล่นเลนตรงไหนก็ได้อะเออ ก็มันได้หมดมันได้ทั้งสองตำแหน่งนี้ เราก็จะเล่นทั้งทั้งสองตำแหน่งเนี้ยแหละ ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้ตอบก็จะปล่อยเขาไปเพื่อให้เขาได้เลือกเล่นในแบบที่เขาอยากจะเล่นอะก็ตามเขาอะไรเงี้ย มันก็จะมีคนที่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางเหมือนกับเราที่เป็น mage เหมือนกัน เขาก็จะแบบกดสัญลักษณ์แบบไล่เราออกไปว่า ให้ไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย แล้วมันให้ wisdom ยังไงก็ก็มันให้ที่ว่า เอ้ยเรา เราให้อิสระได้เขาเองก็ น่าจะให้อิสระเหมือนกัน ถ้าเขาไม่อิสระเราก็ปล่อยเขาไปเราก็เล่นในแบบที่เราอยากจะเล่น การนับแต้มมันจะนับแต้มจากคนสุดท้ายที่สามารถ kill ได้ใช่ไหม wisdom อันนี้ก็คือว่าเราไม่สามารถ ชนะได้ด้วยตัวเราเองมันเต็มไปด้วยทีม แต่ทำไมคนจะต้องยกย่อง แบบว่าให้ค่าแบบชมเชยกับคนที่ บังเอิญยิงในแมตช์สุดท้ายเราก็แบบได้แต้มขึ้นมาว่าคนนี้ kill เยอะสุดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นทุกคนนั่นแหละที่มาร่วมกัน wisdom อีกอย่างก็คือจะมีบางคนที่แบบบังคับว่าเฮ้ยไปตรงนั้นสิไปตรงนี้สิทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สิแล้วเรารู้สึกว่าในเมื่อแต่ละคนเขาก็รู้จักตัวละครของเขาดีที่สุดอะอย่างเช่นเราจะเล่นแค่ตัวละครของเราอย่างเดียวอะเราก็ทำในดีที่สุดในแบบของเรา แล้วเราก็เชื่อมั่นในในคนอื่นๆเหมือนกันว่าเขาก็ทำดีที่สุดในแบบของเขาเขาก็เข้าใจตัวละคร แล้วมันก็จะมีอีกบางกรณีเวลาตายแล้วเราก็จะแบบส่งสัญลักษณ์บอกว่าเออเป็นฉันเองที่ตายแล้ว เราก็ได้ wisdom ว่าจริง ๆ แล้วคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเราขนาดนั้นปะวะเราก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะต่างคนเขาก็ต่างยุ่งในเรื่องของตัวเองอะ อันนี้ก็เป็น wisdom อีกอันหนึ่งที่เราได้ อีกอันก็คือเรา จะเข้าไปหาคนอื่น ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการไปช่วยเพื่อน แต่เข้าไปเพราะว่าตรงนั้นคนเยอะดีแล้วอยากแล้วเราเข้าไปเพราะเราอยากจะเล่น แล้วบางครั้งมันก็แบบเพื่อนมันก็ตาย แล้วมันก็แบบมาด่าเราว่าทำไมแบบไม่มาทำไมมาช้าทำไมนู่นนี่นั่น เราก็แบบ เฮ้ยเราก็ทำดีในแบบที่สุดของเราแล้วทำไมจะต้องมาด่า เราก็เลยแบบโอเค ปล่อยผ่านไม่ให้ค่าไปแล้วถ้าเกิดว่าไอ้คนที่แบบมันมันด่าเรามากๆอะไรเงี้ย อย่างด่าตอนแรกก็ด่าแบบ ประมาณว่าทำไมใช้ตัวละครนี้ที่มันแบบอ่อนแอเหลือเกินแบบไร้ประโยชน์ เราก็มามองว่าเฮ้ยถ้าไร้ประโยชน์ถ้ามองว่าไร้ประโยชน์โอเค เราจะไม่ ในวันที่คุณร้องขอความช่วยเหลือ เราจะไม่ให้คุณอ่อนแอหรือเข้มแข็งยังไง ก็ทีมก็ไปต่อได้ แล้วก็อย่างหนึ่งบางบางคนก็คิดว่าจะต้องมีครบทีม ทั้งห้าตำแหน่งการันตีว่า จะชนะเสมอไป เราเคยเจอคนที่เป็น mage ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถทำทีมชนะได้ แล้วก็คนที่เป็นแบบตำแหน่งไม่ซ้ำกัน ก็สามารถทำทีมแพ้ได้ เราก็รู้สึกไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ การที่จะต้องเลือกตัวละครให้มัน ตรงตามตำแหน่งให้มันครบทีม พอเราคิดได้แบบนั้นเราก็รู้สึกแบบชิลมากกับแบบการที่ใครจะเลือกตัวละครไหนก็ได้อะไรเงี้ย สมมติเรารู้ว่ายังไงก็ไม่ชนะอยู่แล้ว ยังไงก็แพ้ยังไงแมตช์นี้เล่นเราก็ไม่สนุกแบบ แบบ enemy แบบแข็งแกร่งเหลือเกิน แล้วเราแบบเป็นตัวล่อซะเหลือเกิน เราก็จะพยายามแบบปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด คือพยายามตายน้อยที่สุด เพราะว่าเวลาตายแล้วมันจะรู้สึกเบื่อ ตายแบบก็เซ็ง enemy มันแข็งแกร่งก็เซ็ง ดังนั้นเราก็จะแบบเล่นก็สนุกโดยการที่เราพยายามเอาตัวรอดของเราได้ เราก็จะหันมาใน way นี้แทนในกรณีที่ enemy แบบแข็งแกร่ง นี่ก็เป็น wisdom ของเรา แล้วก็ wisdom อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่าเรามี buff สีแดงกับสีน้ำเงิน เราจะเป็นตัวล่อสายตามากๆ ดังนั้น wisdom นี้ก็คือว่าถ้าสมมติเรารู้ว่าเรามีค่ามีแบบสิ่งที่คนต้องการอะ พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่ามีแต่คนต้องการจับจ้อง เพื่อจะมาเอาของมีค่าของสำคัญที่ใครๆก็ต้องการไป ดังนั้นถ้าเราแบบเผลอได้ตรงนั้นมาจากการยิง enemy ก็ก็ให้ระวังตัวให้มากเป็นพิเศษกว่าตอนที่เราไม่ได้มีอะไร เออ อันนี้ก็เป็นแบบ wisdom ทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นเกมเราจะเล่นตอน ช่วงที่ อ่านหนังสือเสร็จ หรือว่าช่วงที่ฟังพอดแคสต์เสร็จ หรือช่วงที่พักผ่อนจากการที่แบบขบคิดอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยที่เราเล่นเกมโดยการปิดเสียงนะ เราจะรู้สึกว่ามัน เหมือนเป็นการคิดทบทวน คิดตกตะกอนในเรื่อง ตะกี้นี้ที่เพิ่งฟังจบมาเรื่องที่มันขบคิด แล้วมันก็จะได้ wisdom ในช่วงเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าการเล่นเกมอันนี้ของเรามันมันเปลี่ยนแปลงทัศนคติเราไปมาก เรามองเห็น ความหัวร้อนของเราที่แต่ก่อนว่าแบบเวลาตายก็หัวร้อน เวลาแบบ ใครในทีมไม่มาช่วยก็หัวร้อน เรา พอเรามองเห็นความจริงอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าความหัวร้อนของเราหายไป โอเคงั้นเราก็เติบโตขึ้นจากแบบจากตรงนี้ แล้วก็ wisdom ต่างๆที่ได้จากการเล่นเกมมันก็มาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างแบบ อย่างเวลาที่มีคนมาบอกให้เรา จะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันก็มาปรับใช้ได้ว่า ในเมื่อเราก็ไม่ได้บอกคุณว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมจะต้องมาบอกเรา แล้วเราก็จะปล่อยผ่านคนเหล่านั้นไปว่าอ๋อโอเค พูดก็พูดไปเถอะเราก็ปล่อยให้พูดไปก็ก็ไม่ทำ เพราะมันก็น่าจะแฟร์ๆเพราะเราไม่ได้บังคับเขาก็ไม่ต้องมาบังคับเรา เราก็เคารพในกันและกันละกัน มันก็เป็น wisdom ประมาณนะที่แบบสามารถมาปรับใช้ได้ หรือไม่ก็เรื่องที่แบบเฮ้ยเราได้บางอย่าง เราเสียบางอย่าง เราได้บางอย่าง คนบางคนเขาอาจกำลังจะ สละบางอย่างก็ได้ ดังนั้นมันก็จะสลับกัน ได้สลับกันไม่ได้อะไรเงี้ย อืม แล้วก็อีก wisdom หนึ่งก็คือสมมุติว่าทีมเราชนะใช่ไหมในท้ายที่สุด ยังไงเราก็ไม่สามารถชนะได้ตลอด คือมันก็จะมีการเปลี่ยนกลุ่ม random เปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆ การที่เราปล่อยให้เขา การที่เราชนะมันก็คือเหมือน ใครบางคนกำลังเสียเปรียบ ดังนั้นการที่เราแพ้มันก็แพ้เป็นธรรมดาก็คือการที่ปล่อยให้อีกคนนึงเขาก็ได้บ้างในแบบที่เราก็เคยได้ ก็สลับกันก็แฟร์เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วชนะอย่างเดียวมันก็คงจะน่าเบื่อ หรือว่าแพ้อย่างเดียวก็ก็ไม่น่าก็ไม่น่าเล่นแล้วอะมันมันก็ท้อถอยมันก็เลยแบบด้วยตามหลักการเกมก็จะต้องมีสลับกันให้ให้ได้บ้างให้เสียบ้างสุดท้ายแล้ว ถ้าเรานับรวมในแมตช์ทั้งหมดที่เราเล่นอะมันก็เสมอ สามสิบ แมตช์อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว แมตช์ที่เราชนะมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด หรือว่าแพ้ก็คือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยังไงมันก็เสมอกัน พอเรามองเห็นความจริงเราก็จะ ไม่รู้สึกหัวร้อนอะไร เป็น wisdom ที่เราได้เราก็มาแชร์ ในวันนี้ให้แบบเล่าสู่กันฟัง เออหวังว่าจะได้อะไรบางอย่างไปมั้ง โอเค เท่านี้แหละ